เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมจะมาสอนทุกคนเนี่ย ลงเอ่ออีเวนต์บอสนะครับ ในโหมด Ex แบบโซโล่เนาะ อ่า แบบลงคนเดียวเลยนะครับ มันมีวิธียังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนเนาะ นี่เลยครับ อ่า เห็นปะลงแบบโซโล่เลยครับ Ex เลย อ่า ไม่ต้องพึ่งใครเลยนะครับ มาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอก คือผมว่ามันน่า มันน่าจะมีหลายวิธีนะ แต่เท่าที่รู้มาก็น่าจะมีแบบทีมหนึ่งนะครับ ที่มีพุก้าโล่แล้วก็แซนเนาะ แค่สองตัว ใช่ครับ อันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยใช้ แต่มันก็มีหลายวิธีครับ ไม่ใช่ว่ามีวิธีนี้แค่วิธีเดียวเนาะ แต่แบบจะมาสอนวิธีนี้ก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับ วิธีที่ผมรู้เนาะ วิธีที่ผมรู้เนี่ย คือเราต้องเข้าใจหลักการก่อนนะว่าในการลงบอสอีเวนต์อ่ะมันจะมี bug ด้วยครับทุกคนครับ ซึ่ง bug อันนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาตั้งใจให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีตัวละครหลักๆนะครับสองตัวในการลงอีเวนต์ Ex แบบยากนะฮะ ก็คือผู้กล้าโล่ครับ ผู้กล้าโล่เนี่ยเอาไปทำไมครับ ผู้กล้าโล่เอาไปรับ damage ของซาสึเกะใน wave หลังๆครับ แล้วก็ชิโนบุครับ ชิโนบุเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร main สำคัญเลย ที่จะทำให้เราผ่าน Ex แบบสบายๆเนาะ เพราะว่าชิโนบุเนี่ยมันสามารถทำ bug ได้ครับ เราต้องเข้าใจหลักการ skill ของชิโนบุก่อนนะทุกคน ชิโนบุเนี่ยในการตีธรรมดาของมันนะครับ ชิโนบุมันจะตีติดพิษ คือศัตรูอ่ะจะติดพิษเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลือดจะเหลือหนึ่ง พอเลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยศัตรูมันจะลงไปนอนครับทุกคนครับ อ่า มันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนาะ คือรอเวลาตายอย่างเดียวอะครับ ก็คือเราจะเอา skill นี้เนี่ยไปทำ bug ในอีเวนต์ เพนมันมีสามชีวิตใช่ไหมครับทุกคนครับ พอเวลาเพนเนี่ยมาลงไปหมอบด้วย skill ของชิโนบุใช่ไหมหนึ่งชีวิต ชีวิตต่อๆไปเนี่ยเวลามันเกิดมาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เพราะว่ามันจะติด bug skill หมอบจากชีวิตแรกไปแล้วนะฮะทุกคน เออ มันก็เลยแบบว่าทำให้เราเนี่ยฆ่าเพนได้แบบ easy นะ แต่ครับข้อควรระวังในการจัดทีมก็คือ จัดทีมยังไงก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดทีมแบบผมนะ เนี่ยครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องใส่เซตแบบผมมา จัดยังไงก็ได้ครับ ให้บอสเนี่ยมันไม่ตายด้วย skill ของตัวอื่น ให้มันลงไปหมอบก่อนแล้วตัวอื่นฆ่าเนี่ย อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นการติด bug ของชิโนบุแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หมอบด้วย skill ของชิโนบุ แล้วมันมี skill ใด skill หนึ่งในตัวละครในทีมเราเนี่ยไปฆ่าบอสมันก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยบอสมันก็จะตาย มันก็จะไม่ติด bug แล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับหลักการ ทีนี้เนี่ยพอทุกคนรู้หลักการนี้แล้ว ทุกคนจะไปจัดทีมยังไงก็ได้แล้วครับ แต่ครับผมต้องบอกไว้ทีหนึ่งทุกตัวเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเลเวลยี่สิบเลเวลอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นตอนที่ผมลงครั้งแรกอะชิโนบุผมเลเวลสิบนิดๆพุกาโร่ผมก็เลเวลแบบเลเวลยังไม่สิบเลยครับเลเวลเจ็ดอะ เออก็ผ่านแล้วนะทุกคนเออจริงๆครับ จัดยังไงก็ได้ให้มันหมอบด้วย skill ของชิโนบุก่อนแล้วค่อยฆ่าครับ ถ้าสมมติว่ามีตัวอื่นใช้ skill ไปฆ่าบอสมันก่อนที่มันจะหมอบด้วยชิโนบุเนี่ย อ่ะเรียบร้อยครับ bug ไม่ติด โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะหลักการในการจัดทีม แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนมีตัวละครเลเวลยี่สิบแบบผมหมดแล้วเนาะอ่ะก็สามารถจัดแบบผมได้เลย เพราะว่าอ่าเซตนี้เนี่ยมันแบบมันวางไว้หมดแล้วเนาะมันวาง combo ไว้หมดแล้วครับ อย่างบางทีอะเลเวลไม่ถึงใช่ไหมเลเวลไม่เท่าผมอะแต่ไปจัดทีมแบบผมมันก็ไม่ผ่านนะ <laughs> มันต้องดูนะครับ ดูที่หลักการก่อน จัดยังไงก็ได้แบบที่ผมบอกเลย ขอแค่ให้มันหมอบด้วย skill ของชิโนบุก่อน แล้วค่อยฆ่าไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามันไปฆ่าก่อนที่มันจะหมอบเนี่ย อันเนี้ยงานหยาบครับ โอเคครับ ทุกคนครับมาแล้วเนาะ คือใครที่ลงอีเวนต์บ่อยๆเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าซาสึเกะมันสามารถคืนชีพได้ครั้งหนึ่งใช่ปะอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกหลักการเนาะ นี่ปั๊บปั๊บปั๊บชิโนบุแทงแล้วนะครับ ติดพิษ ตอนนี้ติดพิษชิโนบุอยู่ แล้ว อ่ะอิทาจิล่วงลงไปแล้วครับ เห็นไหมมันหมอบแล้ว อันเนี้ยแสดงว่าติด bug แล้วครับ หลังจากที่มันตายแล้วมันฟื้นขึ้นมา มันก็จะยังติด bug อันนี้อยู่ เห็นไหมครับ ทุกคนครับ อันนี้มันไม่ได้โดน skill ของกิลกาแมสนะ มันมันมัน bug ของชิโนบุนะครับ ทุกคนครับ นี่ อ่ะ เห็นไหมครับ เรียบร้อย easy easy win มากๆ อ่า ยังไงดี จบหรือเปล่า โอเคครับ จบแล้ว ต่อไปก็นี่ครับ wave highlight wave ของเพนนะฮะ เดี๋ยวทุกคนดูนะ เพนผมเนี่ยมันจะลงไปหมอบครับ และเอสคานอมันจะฆ่า แต่มันจะเสี้ยววิเท่านั้น อ่า เดี๋ยวทุกคนจับตาดูดีๆ นี่ครับกิลกาแมสล็อก แล้วชิโนบุแทงรอบสองครับ เดี๋ยวดูนะ เลือดมันจะเหลือหนึ่งครับ ปุ๊บ เลือดเหลือหนึ่งปั๊บ แล้วเอสคานอฆ่า แล้วทีนี้เป็นไงครับ ติด bug ยาวๆ อ่ะ easy easy แล้ว ปล่อยเลยครับ อืม ยังไงก็ชนะ ชัวร์ๆเนี่ยครับ ง่ายไหม จริงๆผมก็คิดว่า เฮ้ย เราต้องมีตัวละครที่แบบเก่งขนาดไหนวะ ถึงจะทำเพนให้แบบ เออ ถึงจะฆ่าเพนได้นะ โดยที่เราไม่ตายนะครับ แต่ว่านี่แหละคือวิธีนะทุกคน อ่ะ เรียบร้อยครับ easy win ไหม เรียบร้อย easy win ต่อไปครับ นี่แหละ เหตุผลว่าทำไมต้องเอาผู้กล้าโล่มา เพราะว่า wave หลังๆเนี่ยซาสึเกะมันปาดแรงจัดเลยนะครับ ปาดทีนี่ชิโนบุกับล่วง แต่เอาจริงๆไหม ลงอีเวนต์อะผ่านเพนไปได้ก็สบายแล้วครับ ไปรอลุ้นอย่างเดียวว่าจะโดนซาสึเกะปาดตายหมดหรือเปล่า <laughs> แค่นั้นเลยครับ เนี่ยจังหวะนี้เราก็ใช้ skill ไปได้เลยครับ มี ulti ตัวไหนกดไปเลย ไม่ต้องกักครับ แต่กักชิโนบุไว้อันเดียว เพราะว่าเราจะไปเคลียร์ wave ตอนท้ายๆเนาะ wave แบบรองสุดท้ายอะ skill ของชิโนบุมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ เนี่ย อันเนี้ยซาสึเกะห้าดาวเนี่ยครับ น่ากลัวที่สุดแล้ว เดี๋ยวดูมันปาดนะทุกคน ปาดทีนี่ชิโนบุแทบร้องอะ อ่ะแทงไปครับ เจือกเจือกเจือก ชิโนบุแทงไม่แรงครับ แต่ดูติดพิษทีหนึ่งครับ ติดพิษทีละสองร้อย เออ มาดิ นี่แล้วเดี๋ยวมันจะปาดครับ ปาดเสือกเข้าไป อือหือถ้าไม่มีผู้กล้าโล่ ชิโนบุเกือบตุย แล้วมันก็จะปาดอีกรอบหนึ่งครับ ปาดอีกรอบหนึ่งนี่ก็ตามนั้นเลยครับ ไม่มีผู้กล้าโล่นี่ชิโนบุแตกแน่นอน อ่า เรียบร้อย easy win ไหมครับ ตานี้ ขอเถอะ ขี้เกียจรอนาน นี่เสียเวลาตรงผู้กล้าโล่ด้วย ทั้งมีประโยชน์แล้วก็ไร้ประโยชน์นะ อ่า โอเคครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เข้า wave รองสุดท้ายใช่ไหม wave รองสุดท้ายเราก็กด ulti ของชิโนบุไปเลยครับ นี่เดี๋ยวมันจะเคลียร์หมดเลย เนี่ยครับ ปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ เลือดจะเหลือหนึ่งหมดเลยครับ อ่ะ พอเลือดเหลือหนึ่งแล้ว ตัวไรค่าก็สบายแล้วครับ แต่พวกนี้มันไม่มีฟื้นไง มันไม่ มันไม่จำเป็นเนาะ แต่ว่าเอา skill ของชิโนบุมาใช้ wave นี้เนี่ย มันจะคุ้มครับ อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปก็มาดาระครับ มาดาระก็ไม่มีอะไรครับ น่ากลัวจริงๆคือเพนครับ ไม่ใช่มาดาระ มาถึงมาดาระได้ก็ชิลแล้ว นี่ครับ ก็ลดโลไปเลย มี ulti ตัวอะไรกดไปให้หมดครับ จังหวะนี้ wave สุดท้ายแล้วเนาะ ไม่ต้องกัก ทีนี้เนี่ยก็มาลุ้นนะครับ ว่าจะได้เพนหรือเปล่า ตีไม่เคยได้สักที ไอตัวโหดๆเนี่ยไม่เคยได้กับเขาเลย ไม่เคยได้เล่นเลย โอเค เอสกานอ ulti สักทีหนึ่งครับ อืม ชิโนบุก็ได้วะ ไปเลย น้องสาว ปึ๊บ แล้ว นี่เห็นปะ ติดพิษทีหนึ่งโคตรแรงอะ เรียบร้อย easy win ครับ แล้วยังไง ได้หรือเปล่าครับ เพน อยากได้ โห เพนจริงๆ เพนมาเป็น Apple เลย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะในการลงแบบ Ex แบบโซโล่นะครับ โอเคครับทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับวิธีในการลงอีเวนต์เนาะ คือถ้าทุกคนจำหลักการนี้ได้เนี่ย ไม่ว่าทุกคนจะมีตัวละครอะไรก็แล้วแต่สามารถจัดทีมเองได้เลยครับ อ่า หลักการเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะ ในการลงแบบง่ายๆเนาะ โอเคครับทุกคนก็คือผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.